ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยมีรถเข้าใหม่มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ตามหารถครอบครัวนั่งสบายกันได้ทุกที่นั่งนะคะ คันนี้ก็เป็น Mitsubishi Pajero จี ที Sport นะคะ ใครที่ตามหาอยู่นะคะ ดูคลิปนี้ให้จบค่ะ ออกรถกับพลอยค่ะ จบเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ พลอยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะ เพื่อนๆอยู่ที่จังหวัดอะไรกันบ้าง พิมพ์บอกใต้คอมเมนต์ได้เลย คันนี้ค่ะ Pajero จี ที Sport นะคะ รถสีเทาสวยๆเลยนะคะ เทา Pajero ทำมาได้สวยมากๆ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ดีเซล ไฟหน้า Daylight Projector ตัดหมอกให้ครบชุดเลยนะคะ ได้ล้อเดิมศูนย์ค่ะ พร้อมยางคุณภาพดีๆโยโกฮาม่าจัดไว้ให้แล้ว หนึ่ง ชุดค่ะ กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ ได้ไฟเลี้ยว แอล อี ดี ที่ปลายกระจกแบบนี้มาให้ด้วยนะคะ แถมยังมีในส่วนของการครอบโครเมียมแบบนี้มาให้รถดูแบบ luxury ขึ้นไปอีกนะคะ มือจับนะคะเป็นมือจับแบบ สปอร์ต luxury เลยนะคะ สวยมากๆ มาดูกันที่ด้านหลังเลยดีกว่านะ นี่เลยนะคะ เป็นสีเทาแบบสีเทาออกน้ำทะเลอะทุกคน เทาปาเจโร่สวยมากๆนะ และไม่เหมือนใครด้วยนะคะสำหรับด้านหลังเพื่อนๆคะมีเซ็นเซอร์ให้ มีกล้องหลังให้นะคะ ตัวนี้เป็นฉลอง sixty anniversary ด้วยนะคะ ของ Mitsubishi Motors Thailand นะคะ กล้องหลังมีมาให้ด้วยนะคะ ประตูท้ายนะคะ เปิดปิดแบบ manual ทุกคนค่ะ ดันขึ้นไปได้เลยนะ ก็จะมีโช้คนะคะทำให้ปรับขึ้นไปได้เบาๆเลยนะคะ รถที่ตั้งใจคัดมาให้ให้ดูกันนะคะน็อตเดิมๆ ตะเข็บเดิม เม็ดอาร์คเดิมนะคะ และนี่คือบรรยากาศด้านใน ช่องแอร์มีให้ทั่วถึงนะคะ เบาะสีดำทั้ง เจ็ด ที่นั่งเป็นเบาะหนังค่ะ นี่นะคะจะได้แผ่นรองยางนะคะ แบบนี้มาให้ทั้งคันเลย เบาะก็พับราบได้อีกนะคะ สวยมากๆ สำหรับที่นั่งของผู้โดยสารเป็นยังไง มาขึ้นรถกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับภายในนะคะ นี่เลยจ้ะ ได้ชุดเบาะหนังสีดำสวยๆเลยนะคะ นี่ ปูพรมยางเข้ารูปมาให้ ได้จอตรงกลางนะคะ มีช่องเสียบเล่นแผ่น ดี วี ดี ซี ดี ได้หมดเลยนะคะ นี่บรรยากาศภายในก็กลิ่นหอมสะอาดมากๆ ชอบไหมคะ รถหอมๆ แอร์เย็นๆนะคะ ถ้าไม่สวยไม่หอมเราไม่ขายนะคะ ได้ชุดเบาะปรับไฟฟ้า นี่บรรยากาศนะคะ สวยมากๆ รถปี สองพันสิบเจ็ด ทุกคนค่ะ ราคาพิเศษนะ ปี สิบเจ็ด นะคะ อยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท มาขึ้นรถกันเลยดีกว่าค่ะ เหยียบเบรกกดปุ่ม push start กัน นี่นะคะ Pajero จี ที Sport นะคะ คันนี้ก็เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด ไมล์วิ่งไปแค่ หนึ่ง แสนสี่หมื่นสองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม โลเท่านั้นนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนัง Multi Function Cruise Control Paddle Shift ให้ครบชุดเลย จอตรงกลางนะคะ เป็นจอทัชสกรีนนะคะ เพื่อนสามารถเข้าทุกโหมดได้เลยนะคะ กดปุ่ม power ตรงนี้นะคะ ปิดเสียงนะคะ ก็ได้ แมปอยู่ตรงนี้นะคะ ระบบนำทางแผนที่ตรงนี้นะคะ มาให้ด้วยนะจ๊ะ แอร์นะคะ ปรับได้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ ปรับแบบดิจิตอล เป็นแอร์ปรับอิสระซ้ายขวาเลยทุกคนค่ะ ปรับแรงลมตรงนี้นะคะ ถัดลงมานะคะในโซนเกียร์นะคะ ก็จะมีเบรกมือที่เป็นแบบแค่ปลายนิ้วตรงนี้นะคะ ง่ายๆเลย เอกสาร book service ติดรถมาให้ ภาษีพรบพลอยต่อให้นะ ฟรีค่าดำเนินการค่าจัดค่าโอนภาษีพรบให้นะคะ ทุกอย่างอยู่ในแพ็กเกจ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจบทุกอย่างนะคะ บริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศค่ะ และนี่คือ Pajero จี ที Sport นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ปี สิบเจ็ด ขับ สอง คันนี้นะคะ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียง หมื่นสองพัน เท่านั้นค่ะ ทุกคนกางเกงเลอะเลย <laughs> นะคะอ่ะสำหรับใครนะคะที่รักการทุ่มเททำงานนะคะ ของพลอยนะเป็นกำลังใจให้กันได้ทุกคนค่ะ รีวิวรถจนเลอะเทอะไปหมดเลยอะนะคะ โดนยางค่ะไอไอที่อะไรนะ ที่ขัดขัดยางรถอะทุกคน อุ้ยตายแล้วนะคะ มีบ่นด้วยนะ รีวิวกันแบบเรียวๆแบบนี้เลยนะคะ ออกรถกับพลอยจบเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะพลอยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศ ฟรีค่าดำเนินการค่าจัดค่าโอนภาษีพรบนะคะ เอาละนะคะ คันนี้ก็สวยๆอีกหนึ่งคันต้องมารีบจัดนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยค่ะ